เคสแรกที่เจอปัญหานี้ใช่ไหมครับ น่าจะประมาณ 10 ปีได้แล้วครับ 2550 ผมได้ไปรักษาปลาเขาเลี้ยงปลาอยู่ใน ลักษณะคล้ายๆคอนโดหรืออยู่ชั้นสูงๆเป็นเฮียคนหนึ่งที่ใจดีมากครับเขาก็แยกปลาไซส์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยครับอาการที่เราไปเห็นเนี่ยก็คือว่ามันอยู่ในบ่อยางใหญ่ๆนะครับแล้วก็ จอดอยู่ที่พื้นตัวเจ้าของเนี่ยก็คือเฮียเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยหมอ มันอยู่แบบเนี้ยมาเป็นเดือนแล้วเราทำอะไรกับมันได้บ้างผมก็เลยขออนุญาตวางยาสลบนะครับเพราะว่า เราเห็นอยู่แล้วว่า ตัวมันใหญ่เนี่ย สิ่งที่เรากลัวที่สุดและกังวลที่สุดก็คือแผลใต้ท้องปรากฏพลิกออกมาเนี่ยคือมันแดงหมดเลย แดงแล้วก็แบนตรงที่มันทับจากน้ำหนักที่มันกดลงมาเนี่ยมันก็จะแบน เราพยายามที่จะอธิบายให้เขาให้เฮียฟังนะครับว่า ผมว่ามันไม่น่าจะหายแน่เลย เพราะว่ามันเป็นถึงขั้นนี้แล้วอ่ะผมประทับใจมากเลยเฮียบอกว่าหมอเอาให้ถึงที่สุดถ้ามันจะตายก็แปลว่าเราพยายามแล้ว ผมก็จัดเต็มเลยครับคือคราวนี้เราก็รักษาเรื่องของการติดเชื้อด้วย จะส่งเอ็กซเรย์ก็ลำบากคือตอนนั้นเนี่ยตัวเฮียแกก็ค่อนข้างมีอายุครับแล้ว ก็ไม่รู้จะใครจะไปย้ายปลาให้แกตัดสินใจว่าโอเครักษาเลย เราก็ให้ยา แล้วตอนนั้นนะคือคิดอะไรไม่ออกเนี่ยในการที่จะพัฒนา เหมือนบริหารถุงลม ให้มันกลับขึ้นมาไซส์ปกติเนี่ย ถ้าปลาปกติเนี่ยในการว่ายขึ้นว่ายลงว่ายลงเนี่ยถุงลมมันจะมีการขยายหดขยาย คือ flexibility หรือความยืดหยุ่นของมันยังมีอยู่ เราพยายามครับ ไปทุกเย็นเลยจำได้เลยครับว่า อุ้มปลาอุ้มขึ้นอุ้มลงอุ้มขึ้นอุ้มลงเหมือนบริหารเรามีความเชื่ออย่างนั้น สุดท้ายเนี่ย มันมีว่ายขึ้นมาให้เราเห็นทีนึงกับตาตอนนั้นดีใจมากเลยครับคิดว่าการบริหารถุงลมน่าช่วยได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน มันก็ตายครับ ตอนนั้นผมก็รู้สึกว่า ถ้ามันติดเชื้อ มันควรจะต้องดีกว่านี้ เราพยายามสรรหายาที่ดีที่สุดที่คิดว่าจะช่วยมันได้ ให้มัน แต่ว่า เราติดแค่เรื่องเดียวคือเราช้าไปที่จะช่วยมัน อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่อยาก ให้ปลาเป็นอย่างเงี้ยจากคนที่รักปลาเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าโลกเนี้ย เรารู้จักมันน้อยเกินไปถ้าเรารู้จักมันเยอะกว่านี้ เราน่าจะช่วยมันได้ คือจริงๆมันไม่ใช่แค่เคสเนี้ยเคสเดียวนะครับมันก็ถูกมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆระยะหลังเนี่ยพอเรารู้สึกว่าปัญหาพวกเนี้ยมันดูเยอะขึ้น แล้วมันเป็นเฉพาะกับปลาที่มันใหญ่ ผมเชื่อว่า พอปลาที่มันอยู่กับเจ้าของนานๆเนี่ยความผูกพันกับการคาดหวังมันวิ่งคู่กันผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเค เราลองให้เวลาและศึกษากับมันแบบจริงจังสักตั้งหนึ่งอย่างที่บอกครับว่า ถ้ามันไม่ได้ มันก็อย่างนี้แหละมันก็เสมอตัวแต่ถ้ามันได้ มันอาจจะทำให้หลายๆชีวิตมันมีเวลาอยู่บนโลกนี้ได้นานขึ้น และเจ้าของก็จะมีความสุขกับมันได้เยอะขึ้น ในความรู้สึกที่ผมคิดตอนนั้นผมก็เริ่มศึกษาว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเจอกันบ้างไหมหรือเขาเจอกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร และเขาทำยังไงเราก็ศึกษาถามทั้งสัตวแพทย์ในต่างประเทศที่เขา มีประสบการณ์เรื่องนี้เหมือนกันคือเขาก็ คือ ผมรู้สึกมันตอบแล้วมัน ยัง ไม่เป๊ะในใจ อะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าศึกษาเองดีกว่าในเมื่อบ้านเราอ่ะประเทศไทยอ่ะก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เลี้ยงปลาคาร์ฟจำนวนไม่น้อยฟาร์มหลายๆฟาร์มบ้านเราก็มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นผมมองว่าการหา sample ในเคสอย่างเงี้ยไม่น่าจะยาก แต่แค่ว่าเราต้องจริงจัง เพื่อที่วันหนึ่งเนี่ยถ้ามันประสบความสำเร็จ เราต้องไปช่วยให้เขาได้ เนี่ยครับ พอเราเริ่มศึกษาลึกขึ้นลึกขึ้นเราเริ่มการรื้อประวัติเก่าๆที่ เราเช็คว่าตอนที่เขาเอามารักษาเนี่ย มันมีอาการอย่างนี้ เราก็เริ่มเอาเอ็กซเรย์เมื่อปีแบบหลายๆปีย้อนหลังเนี่ยมาเก็บเป็นสถิติ แล้วก็มาดูว่าอ่ะเคสนี้ตอนมาเนี่ย เป็นแบบอาการขั้นสุดท้ายแล้วถุงลมมันแสดงออกมายังไงจากฟิล์มเอ็กซเรย์ หรือเคสนี้เพิ่งเริ่มมีการฮุบอากาศฟิล์มเอ็กซเรย์มันฟ้องอะไรเรา เราเริ่มมาจัดเป็น category ครับว่าระดับไหนระดับไหน อาการเป็นยังไงตัวถุงลมเป็นยังไงเพื่อ อย่างที่บอกว่าเราพยายามหาว่า สาเหตุมันคืออะไร หลังจากนั้นเนี่ยทุกๆการที่เรามีการผ่าซากนะครับโดยเฉพาะปลาใหญ่เนี่ยเราเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรแบบ เริ่มพุ่งเป้า ไปมากยิ่งขึ้นว่า อ่ะฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาอย่างนี้พอสุดท้ายแล้วเสียชีวิต เราไปเจออะไรมัน ซึ่งจริงๆมันค่อนข้างเชื่อมโยงกับฟิล์มเอ็กซเรย์คือมันเป็นแนวทางเดียวกันก็คือเราไปเจอถุงลมที่มันเล็กลง หรือว่าผิดรูปจาก อะไรก็ตาม เราก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นลักษณะแบบนี้เรามี question mark ในใจและหลังจากที่เราไปคุยกับเจ้าของหรือผู้เลี้ยงอะครับว่า ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าปลาตัวเนี้ยก่อนที่มันจะมีอาการจอดที่พื้นเนี่ยมันมีอาการอะไรก่อนไหมหรือเลี้ยงแบบไหนอะไรเงี้ย มันมีคำหนึ่งผุดขึ้นมาคือฮุบอากาศโดยทั่วๆไปเนี่ยภาวะการฮุบอากาศเนี่ยเราจะถูกมองว่า มันมีปลิงใสเกาะที่เหงือกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องเหตุการณ์เนี่ย ย้อนไปเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วคือเราเคยมีการคุยกันครั้งหนึ่งครับกับพี่สุชาติที่เป็นนักเลี้ยงปลาเราเคยบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่เราขูดปรสิตไม่เจอแต่ทำไมมันฮุบอากาศ แล้วพี่สุชาติก็ได้แนะนำ อาการกลุ่มอาการหนึ่งที่เรียกว่าเรือดำน้ำพี่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่ามันจะขึ้นมาฮุบอากาศแล้วก็ปล่อยฟองปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไปจอดที่พื้นพอเราไปเช็คแล้วเนี่ยเราตามไปเช็คเลยครับว่าตัวเนี้ยมันเป็นอะไรปรากฏว่าปรสิตก็ไม่มีซึ่งถ้าปรสิตมันมีมันจะไม่แสดงอาการแค่ตัวนี้ตัวเดียวในบ่อเพื่อนๆมันก็ต้องมีฉลับบ้างกระโดดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า มันไม่มี เราก็เลยเอาคำว่าฮุบอากาศเนี่ยมาตั้งเป็นโจทย์อีกข้อหนึ่ง ว่าทำไมปลาถึงต้องฮุบอากาศ ครับ มันก็เหมือนกับ โชคละมั้งครับ ที่ เราได้รักษาปลาหลายๆชนิด มันมีวันหนึ่งเนี่ย เราเจอปลาโลวาน่ามีภาวะหลังลอยหลังลอยก็คือว่าส่วนหลังเนี่ย พ้นเหนือน้ำขึ้นมาสิ่งที่เราจะช่วยได้ก็คือเราต้องเอาลมออกบางส่วนหรือเดนลมออกจากถุงลมบางส่วนเพื่อให้เขาจมลงไปเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้มันลอยเนี่ยผิวหนังตรงเนี้ยเมือกมันจะแห้งแล้วก็จะติดเชื้อตามมาปรากฏว่าพอเราเจาะฟึบปลามันจมโป๊ะ สักแป๊บหนึ่งมันขึ้นมาฮุบปุ๊บ ทำให้เราสงสัยว่าเอ๊ะ มันฮุบอากาศ มันฮุบเพื่ออะไรอะทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อ ปลาเนี่ยถ้ามันถูกรบกวนถุงลมให้ตัวมันดิ่งลงหรือว่าตัวมันรู้สึกว่า balance มันเนี่ยไม่ปกติมันจะมีการ compensate หรือการชดเชยก็คือทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ลมเข้าไปในระบบมัน ให้อยู่ในสภาวะใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดมันก็เลยเป็นสาเหตุของการที่ทำไม ปลาที่เริ่มมีอาการซิงถึงฮุบอากาศ คือหลังจากที่เราที่เพื่อนๆที่พี่ที่เขาเลี้ยงปลาคาร์ฟอะครับเขารู้ว่าผมศึกษาเรื่องนี้ครับเราก็เจอเคสเยอะขึ้นผมขอแยกเป็น3ระดับละกันสำหรับปลาที่ ตั้งแต่มีความเสี่ยงไปจนถึง ปลาที่แสดงอาการ คือใน step แรกเนี่ยครับอย่างที่ผมบอก มันจะเริ่มมีการฮุบอากาศหลังจากที่ตัวถุงลมมันถูกรบกวนซึ่งอาการเนี่ยเราก็จะเจอในลักษณะว่าหลังมื้ออาหารปลามีการฮุบมากขึ้นเราใช้คำว่ามีความภาวะความเสี่ยงที่จะเป็นอาการจอดพื้นบ่อละกันอย่างที่2เนี่ยเริ่มมีอาการละก็คือ ปลาเนี่ยว่ายได้แต่พักๆก็จะไปจอดทีหนึ่งซึ่งอันนี้ผมยกให้เป็นระดับ2แล้วกันส่วนระดับสุดท้ายเนี่ยก็คือ 90% ของใน1วันจอดที่พื้นเป็นหลัก มีว่ายขึ้นมากินอาหารบ้างโดยการใช้สะบัดข้อหางนึกภาพง่ายๆว่าพอลมมันไม่พอสิ่งที่ช่วยได้ก็คือใช้กล้ามเนื้อสะบัดขึ้นมาที่ผิวน้ำแล้วก็กลับไปตกที่เดิม ประมาณนี้ครับ คือหลังจากที่เราได้ข้อสรุปในมุมที่ผมศึกษามานะครับทำให้เรารู้ว่าจริงๆในไอ้ปัญหาเรื่องเนี้ย มันเยอะมากในบ้านเรา แต่แค่ในสมัยก่อนเนี่ย คือเขายังไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นอะไรพอเราได้ข้อมูลจากผู้เลี้ยงเยอะขึ้นมีการสนทนากับผู้เลี้ยงเยอะขึ้นเนี่ยทำให้เรารู้ว่าปลาที่เริ่มมีอาการเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันเล็กที่สุดนะครับไซส์ที่มันเล็กที่สุดเนี่ยก็คือ30เซน ไซส์ที่มันเยอะใหญ่ขึ้นเนี่ยภาวะความเสี่ยงมันก็จะสูงขึ้น เหตุผลที่เราเจอในปลาใหญ่มากกว่าปลาเล็กในมุมของผมเนี่ยผมเข้าใจว่าในปลาเล็กเนี่ยอย่างโตไซเนี่ยครับ พฤติกรรมของโตไซกับปลาใหญ่เนี่ยไม่เหมือนกัน หนึ่งเลยเนี่ยโตไซเป็นปลาที่ค่อนข้างปราดเปรียว ว่ายเร็วมี activity ต่อแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งต่างกับปลาใหญ่ที่การเคลื่อนไหวก็จะช้าลงการเผาผลาญก็จะช้ากว่าปลาเล็กนะครับและความต้องการของอาหารปลาของปลาเล็กเนี่ยหรือพลังงานเนี่ยก็สูงกว่าปลาใหญ่ ทำให้โอกาสที่จะเจอปัญหาโรคนี้ในปลาใหญ่เลยมากเจอมากกว่าปลาเล็กในปลาใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปให้ฟังว่าช่องท้องที่มันมีปริมาตรจำกัด ปลาใหญ่เนี่ยมันมีการสะสมของไขมันที่เยอะกว่าปลาเล็ก เพราะว่าพลังงานใช้น้อยกินไปสะสมมากกว่าใช้ มันก็เลยทำให้ ความเสี่ยงเนี่ยตกไปอยู่ที่ปลาใหญ่มากกว่าปลาเล็ก ในส่วนของเรื่องของ ภายในละกันนึกถึงว่าเราเนี่ยก่อนลูกโป่งเราว่ายน้ำวันหนึ่งนะถ้าลูกโป่งตัวเนี้ยมันใหญ่ขึ้นเราก็จะลอยขึ้นผิวน้ำแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยถุงไอ้ลูกโป่งลูกเนี้ยมันเล็กลงมันก็จะจมเหมือนกันครับคือถุงลมเนี่ยเป็นอวัยวะที่ช่วยในการทรงตัวของปลาหรือ balance ของปลาไม่ว่าจะเป็นการว่ายขึ้นบนผิวน้ำเพื่อกินอาหารหรือว่ายลงไปที่พื้นบ่อไปเล็มตะไคร่จากที่เราเก็บข้อมูลมาเนี่ยรวมถึงเราได้ฟิล์มเอ็กซเรย์ของปลาที่เริ่มมีการฮุบอากาศเนี่ยเราพบว่าหลังจากที่ปลาฮุบอากาศเข้าไปแล้วเนี่ยลมที่เข้าไปในทางเดินอาหารมันมีโอกาสขึ้นไปเบียดหรือไปรบกวนบริเวณถุงลม เมื่อถุงลมถูกรบกวนนานๆเนี่ยฟังก์ชันหรือการทำงานของตัวถุงลมเองเนี่ยก็จะค่อยๆถอยลงไปความยืดหยุ่นที่เคยยืดได้หดได้แต่เมื่อมีอะไรบางอย่างมาดันไว้เนี่ย flexibility หรือความยืดหยุ่นเนี่ยจะค่อยๆเสียไป ทำให้ถุงลมที่ถูกเบียดนานๆเนี่ยจะมีการหนาตัวขึ้นการแลกเปลี่ยนก๊าซจากร่างแหของเส้นเลือดที่มาเลี้ยงตรงนี้ก็จะแย่ลง ทำให้ส่งผลให้ปลาเนี่ยค่อยๆลงไปจอดที่พื้น ครับ ผมถือว่าผมคุ้มนะครับ ที่ผมรู้สึกว่า ผมค่อนข้างใช้เวลากับเรื่องเนี่ยเยอะมากเลยเพราะผมรู้สึกว่าการที่ อารมณ์ณวันนั้นที่เรา ไม่สามารถช่วย ผู้เลี้ยงได้กับวันเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ 100% แต่อย่างที่ผมคิดในใจว่าถ้ามันมีแค่10 20 30มีโอกาสที่จะทำได้มันคุ้มที่จะทำ หลังจากที่เราเริ่มศึกษาอย่างจริงจังเนี่ย เราเริ่มเห็นเจ้าของหลายๆคนส่งภาพมาให้เราดูหรือวิดีโอให้เราดูว่าหมอมันลอยแล้วนะหรือว่าหมอมันหยุดฮุบแล้วนะผมรู้สึกว่า 5-6 ปีที่แบบเราเริ่มที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้วันเนี้ยมันเริ่มเป็นไปได้ผมรู้สึกว่าผมไม่เสียเวลาที่ทำไป และอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่า มันน่าดีใจตรงที่ว่า จากที่สมัยก่อนเนี่ย เจ้าของเขาคิดว่า มันเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ พอมันจอดผมก็เตรียมตัวทิ้งหรือก็ปล่อยให้มันตาย แต่ถ้าวันเนี้ยพอเรารู้แล้วว่า กระบวนการสาเหตุมันเป็นยังไงเราสามารถป้องกันมันได้ หรือว่าช่วยมันทันก่อนที่มันจะไปจอดคำว่า ซิงแล้วก็ทิ้ง คำนี้มันจะ ค่อยๆน้อยลงไปอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดหวัง และเราก็ยังคงต้องศึกษากันต่อไปว่า ทำยังไงให้เคสแบบนี้น้อยน้อยน้อยลงไปเรื่อยๆจริงๆมันเหมือนกับ การร่วมมือกันทั้งผู้เลี้ยง หรือว่า ตัวสัตวแพทย์หรือว่าหมอเองที่เราจะร่วมมือกันเพื่อทำให้ปัญหาตรงเนี้ยมันค่อยๆน้อยลงไปแล้วสุดท้ายเนี่ยครับมันจะกลับไปตรงที่ว่า ป้องกันดีกว่ารักษาครับ